สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนึกกัญญาบุรากร สคท 57-11 รหัส 57491015 วันนี้จะมาสอนวิธีใช้งานโปรแกรม Free IP Switcher นะคะ หรือชื่อเรียกภาษาไทยว่าโปรแกรมเปลี่ยนการตั้งค่าของ network เหมาะสำหรับคนทำงานหลาย ๆ ที่ค่ะ แล้วก็นี่คือตัวโปรแกรมนะคะ ตัวโปรแกรมนี้ต้องใช้เน็ตแล้วก็ Wi-Fi นะคะ นี่คือหน้าตาของตัวโปรแกรมค่ะ โปรแกรมนี้นะคะเป็นโปรแกรมที่จะช่วยจำค่าการติดตั้งหรือการเชื่อมต่อกับ network ของแต่ละที่ให้กับเครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กของท่านโดยไม่จำเป็นที่จะต้องมาตั้งค่าใหม่ทั้งหมด เมื่อย้ายที่ยกตัวอย่างเช่น บางครั้งท่านอาจจะทำงานที่บ้านช่วงเช้า บ่ายไปทำงานที่ออฟฟิศ เย็นกลับไปเล่นอินเทอร์เน็ตที่บ้าน เวลาไปแต่ละที่ก็ต้องเปลี่ยนการตั้งค่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีสถานที่นั้นๆ เป็นแบบไฟ Sec IP ซึ่งทุกครั้งที่ย้าย network ของท่าน จะต้องมานั่งเปลี่ยนค่า IP address หรือจะเป็นพวก proxy และการตั้งค่าของปรินเตอร์สารพัดอีกมากมาย โดยการใช้โปรแกรมนี้ก็จะหมดห่วงกันไป เพราะว่าโปรแกรมนี้จะจำค่าทั้งหมดเอาไว้ในโปรแกรม เวลาท่านย้ายที่ก็เพียงแค่เปลี่ยนแท็บของข้อมูล network ไปและก็สามารถใช้งานได้ทันที โดยที่ไม่ต้องมาเสียเวลารีเซ็ตเครื่องใหม่โปรแกรมนี้ช่วยท่านประหยัดเวลาไปได้อีกมากเลยทีเดียว ดิฉันนางสาวหนึ่งกยาบุรากร ขอจบการใช้โปรแกรม Free IP Switcher ขอบคุณค่ะ